สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับขุนพันธ์เช่นเดิมครับและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโคตรจะสำคัญเลยครับกับการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเลกที่สองครับในเลกแรกที่ผ่านมาเนี่ยบอกได้เลยว่าเราเนี่ยเปิดบ้านนะครับผมเสมอกับปารีสมาและแน่นอนในเลกที่สองมาถึงเรียบร้อยกับการที่ต้องบุกไปเยือนที่พรากเดแปงครับทุกคนและ สองสอง อยู่ในเกมแรกไม่ได้มีความแบบได้เปรียบเสียเปรียบอะไรเลยฮะทุกคนแล้วก็วัดกันเลยนะนัดที่สองว่าใครจะได้เข้ารอบส่วนทีมอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ชนะมาได้ในเกมแรกอาร์เซนอลเนี่ยก็เฉือนบาร์เซโลนามา สองหนึ่ง นะครับผมเลเวอร์คูเซ่นก็โดนเรอัลมาดริดไป สองหนึ่ง ครับและก็ในส่วนของสี่คู่ที่เหลือเนี่ยก็น่าจะจบลงเรียบร้อยนะครับคือบียาร์เรอัลเนี่ยก็น่าจะเข้ารอบเหนือยูเวนตุสนะดีนะผมไม่ย้ายไปยูเวนตุส <laughs> ตกรอบเฉยแมนซิตี้ครับผมก็ตบฟิออเรนติน่า หกสาม นะครับผมแล้วก็โอซาซูน่าแพ้เซลติกโอลิมปิกมาร์เซยแพ้มิลานนะในส่วนมิลานเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเป็นม้ามืดทุกคนจับตาไว้ดีๆเลยครับทางด้านของเอซีมิลานเอาล่ะใน part นี้เราจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงและเราก็แน่นอนครับต้องพยายามที่จะเอาชนะปารีสให้ได้ครับโดยการเจอมานัดแรกเนี่ยเสมอกัน สองสอง เฉยเลยครับในช่วงที่เราโดนเปลี่ยนตัวออกไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพยายามโฟกัสและก็พยายามทำให้เต็มที่นะเพื่อให้ลงครบ เก้าสิบ นาทีแล้วก็ช่วยทีมให้ได้ดีที่สุดนั่นเองครับและก็อีกอย่างหนึ่งคือเรากลับมาเป็นหลวงพี่ขุนอีกครั้งครับก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดีอีกครั้งครับกับบาเยิร์นมิวนิกครับทุกคนวันนี้ครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ทางด้านของโทมัสทูเคิลใช้ถือว่าตรงใจผมจะจัดเลยเพราะว่าในส่วนของตัวรับเนี่ยก็แน่นอนใช้ผู้เล่นตัวจริงหมดเลยครับตัวรุกเนี่ยถูกใจผมหนึ่งอย่างคือไม่มีซาดิโอมาเน่แล้วนะเขาไม่ฝืนชะตากรรมแล้วทุกคนใช้โกมองคู่กับกานาบี้และก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นโอซิมเฮนนะซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่ควรจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วแต่โอเคครับมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาเดี๋ยวเราไปลุยกับปารีสที่บ้านปารีสครับทุกคน let's go อะไรครับผมเกมนี้ครับทางด้านของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเปิดบ้านต้อนรับบาเยิร์นมิวนิกครับ บาเยิร์นเนี่ยในช่วง สองสาม นัดหลังเนี่ย จะเรียกว่า สองสาม นัดหลังดีกว่าเรียกว่าเดือนหลังๆเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มเริ่มกลับมานะประจวบเหมาะกับเจ้าขุนเนี่ยตัดผมทรงเดิมพอดีทำให้เกิด buff พิเศษครับดูเหมือนกับว่าบาเยิร์นจะกลับมาเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็โทมัสทูเคิลเริ่มที่จะคิดได้สักทีในการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับผมเรียกว่าไม่ขัดใจแฟนบอลวันนี้นะครับความคาดหวังของโทมัสทูเคิลคือ เจ็ดจุดห้า เรตติ้งครับ tackle สำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนไป และวันนี้ครับจะต้องตั้งรับก่อนในครึ่งแรกครับคนมา มาที่ขุนพันธ์ครับปาดมาสวยครับมูเซียล่า แล้วมูเซล่ามาจังหวะนี้ขุนพันเติมเข้าด้านในมาแล้วหักข้อต่อมาที่โอซิมเฮนแล้วโอซิมเฮนยิงแบบโอ้โหไม่เน้นเท่าไหร่ ผมมองฝากต่อมาโอซิมเฮนฝากต่อมามูเซล่ายิงติดบล็อกดอนนารูมาเป็นสองเซฟไปแล้วขับมาด้านในต่อครับขุนพันขุนพันจังหวะนี้โอ้โหหมุนไม่ได้ครับโดนตูรามแล้วโอ้โหเข้าเร็วมากๆมาตรงกลางที่ขุนพันครับแล้วขุนพันเห็นด้านขวามาแล้วแซดนาบีถึงด้วยครับเอาบอลลงแล้ว ปาเป้หมุนมาจะพลิกได้หรือเปล่าตูรามตูรามเลือกช่องไหนแล้วฝากมาตรงกลางแล้วจะได้ยิงไหมจังหวะนี้ยิงอีกครั้งหนึ่งเซฟจากเชสนี่โอ้โหบอลมันคุกคิกโอ้ลูกนี้ถือว่าเซฟได้สวยกับเชสนี่ เวลาติกระชากมาแล้วขุนโอ้โหโดนเสียบลูกนี้จานไม่ว่าอะไรครับอุตส่าห์กระดกออกมาได้แล้วปั๊มมาได้ครับขุนพันธ์ขุนพันธ์ปั๊มแล้วฝากมาสวยครับมาที่ขุนพันธ์ขุนพันธ์บังอยู่จังหวะนี้ขุนพันธ์มาเองขุนพันธ์มาสวยแล้วขุนพันธ์ไม่มีคนเข้าแล้วกดเองแล้วขุนพันธ์โอ้โหเกือบไป ไม่มีคนบีบขุนพันธ์แล้วได้ซัดไกลครับแม่แล้วด้านในฝากต่อมาขุนพันธ์แล้วหักข้อมาจังหวะนี้ส่งต่อฟองโซเดวีแต่ว่าบอลมันตันนะได้ฟาวเฉยเลยโอ้โหยังเป็นโชคดีครับฟาวของบาเยิร์นมิวนิกแล้วค่อนข้างใกล้ครับโกมองได้ลุ้นเลย คิงส์ลีย์โกมองวิ่งเข้ามาซัดแล้วปั่นแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โห ความสุดยอดของคิงส์ลีย์โกมอง โอ้ลูกนี้ถือว่ายิงแบบฉมังแล้วแล้วนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากบาเยิร์นมิวนิก โอ้วันนี้บาเยิร์นนี่ตั้งแต่เริ่มเกมมานี่ครองบอลแบบ dominate เกมใส่ยาวๆทุกคนแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับและ หนึ่งศูนย์ ก่อนเลย ไม่ได้จาก open play ก็ต้องเป็น set piece เลยครับทุกคนถือว่าทำได้ดีนะโอ้แล้วยิงแบบเป๊ะมากๆถ้าเกิดไม่เป๊ะในดอนรุมะมันน่าจะเซฟได้ครับดูจากทรงเนี้ยก็ถือว่าเป็น หนึ่งศูนย์ เลยครับผมก็รับให้แน่นๆเหมือนเดิมครับบาเยิร์นมิวนิกครับกำลังจะหมดครึ่งแรกแล้วด้วยความกดดันจะไปตกอยู่ที่ปารีสครับเปเรส เดียโลเอาแล้วเดียโลทำอะไรเกิดขึ้นครับเดียโลมาที่แล้วปัปเป้มาจังหวะนี้ไม่ได้รอดโอ้โห โอ้โหอะไรของบาเยิร์นครึ่งหลังมาเสียท่าซะงั้นโอ้โหงงจัดเลยครับโอ้เหลือเชื่อมาก โอ้ขวางสนามทั้งๆที่มีปัปเป้ยืนอยู่กองหน้าครับโอ้ลูกนี้คือโอ้ยสภาพครับเดียโล แม่จบเกมนี้แล้วคือไทรอนมิงต้องมาเลยครับเดียโลนี่เอาไปเก็บเลยฮะโอ้หนึ่งหนึ่งเลย บาคูฝากเข้ามาแล้วกาลาเกอร์กาลาเกอร์หักข้อมาจังหวะนี้เจ้าขุนแตะบอลได้เปรียบอยู่เจ้าขุนช่องไหนเจ้าขุนไม่มีคนเข้าแล้วเจ้าขุนฝากเข้าด้านในมาที่กาลาเกอร์แล้วมูเซล่ามาโอซิเมนแล้วกดโอโอซิมเฮนโอ้โหยิงไม่ดีครับ ปกติมันต้องเข้าแล้วครับ สำหรับโอซิเมนลูกนี้ไม่น่ายากไปกว่านี้ครับโอ้โหน่าเสียดายมาก แล้วฝากมาขอมาขุนพันธ์เอาตัวรอดมาสวยรับจิ้มมาแล้วช่องนี้โอซิเมน แล้วเติมมาแล้วโกมองขุนพันธ์ฝากต่อมามูเซียล่าเปิดเข้ามาเรียบร้อยโอ้โหสวยมากลูกนี้เป็นการต่อบอลที่ค่อนข้างเฉียบของบาเยิร์นมิวนิกครับแล้วก็นำสองหนึ่งไปนาทีที่เจ็ดสิบหก โอ้โหอย่าสร้างงานเพิ่มนะ <laughs> ขอร้องนี่คือเราขึ้นนำได้แล้วเลยครับ จะขุนมาพายเรือด้วยนะ <laughs> โอ้โห ลูกนี้ถือว่าช่วยกันเติมขึ้นมาดีมากครับแล้วก็ตามช่องเท้าสู่เท้าถือว่าดีจัดครับลูกนี้คือถ้าเกิดมูเซล่ายิงเองเนี่ยมุมน้อยครับโอ้โหแล้วหักเข้ามาถือว่าแม่นมากส่งที่โกมองเบิ้ลไปเลยครับวันนี้ทูรามแล้วทูรามจังหวะนี้ช้าไปกวาดลานไปเลยครับขุนเอาแรงเข้าว่าแล้วตอนนี้วนเข้ามาจะแตะไปแล้วสุดท้ายเปเรสเก็บได้สวยครับ แล้วมาที่ ขุนพันธ์ฝากเข้าด้านในครับขอกันมาที่ปารีสจังหวะนี้มาที่ฟองโซเดวีขึ้นมาสวยมากแล้วด้านในมาหักข้อมาแต่โอ้โหเจ้าขุนไม่ทะลุโดนโต้กลับมาจังหวะนี้ยังปั๊มได้อยู่ครับฟองโซเดวีมาแล้วขุนพันธ์ออกมาขวาเลยปาดต่อมาโอซิเมนแล้วฝากมาต่อเคาะกันมาแล้วขุนพันธ์หนูจังหวะนี้ไม่ถึงครับแล้วก็น่าจะจบลงเรียบร้อยอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งเราเข้ารอบต่อไป เกมนี้ถือว่าสนุกมากครับถึงแม้จะยิงกันไม่ได้เยอะครับเกมดูตึงๆแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยในการเล่นนะครับในเกมถือว่า man of the match เกมนี้คงไม่หนีโคมองเอ้าไม่ใช่โคมองว่ะโคมองยิงสองประตูไม่ได้ man of the match แต่กลายเป็นขุนพันเฉยเลยทุกคน วันนี้เนี่ยขุนพันก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับอาจจะไม่ได้มีจังหวะ tackle แบบสวยๆหรือว่าสไลด์สวยๆนะแต่ว่ามีจังหวะพัวพันก็ถือว่าทำให้ปารีสเล่นได้ยากแล้วก็ยืนบังทางได้ดีครับในการจ่ายบอลยังคงอยู่ในมาตรฐานเจ้าขุนเหมือนเดิมคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะ เอาละครับผมจบลงเรียบร้อยโอ้โหความพึงพอใจเต็มสูบครับของขุนพันธ์ตอนนี้เนี่ยทีมก็เริ่มที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วผมว่าหลังจากที่ถล่มมา เก้าสอง แล้วก็ชนะปารีสเนี่ยความมั่นใจของทีมมากขึ้นเผลอๆเนี่ยจะส่งผลไปให้มั่นใจกับในบุนเดสลีกาต่อไปด้วยนะว่าต้องแซงให้ได้ทุกคนและก็แน่นอนครับตอนนี้เนี่ยกลับมาสู่บุนเดสลีกาเยอรมันครับเรายังตามในส่วนของแฟรงก์เฟิร์ตอยู่หนึ่งแต้มนะ แล้วแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาไม่แพ้ใครเลยแต่ว่าตอนนี้ก็พลาดท่าแพ้แล้วก็ติดเสมอเยอะเหมือนกันแต่ว่านัดต่อไปในบุนเดสลีกาเนี่ยเราต้องลุ้นแซงนะครับโดยการต้องเอาชนะไมนซ์ให้ได้ก่อนครับแล้วก็หลังจากเจอไมนซ์นะครับผมเราก็จะข้ามสู่เดือนถัดไปไปเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งก็ถือว่าตรงตัวมากๆแล้วก็ผลจับฉลากออกมาแล้วเราเจอเชลติกครับทุกคนเฮ้ยแสดงว่าไม่ได้เป็นงานยากเท่าไหร่ครับอู้ถือว่าเราโชคดีนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกครับ อะไรครับผมเดี๋ยวเราเดินหน้าต่อไปครับกับเกมที่เราต้องเจอกับไมนซ์ครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมอาจจะขอเล่นเป็น ไฮไลท์แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับผมในส่วนของนัดต่อไปครับที่ต้องจริงจังมากๆคือการเจออันดับที่หนึ่งอย่างทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตครับทุกคนไป ชนะ สามสอง แบบเฉือนๆโอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะ <laughs> ขุนพันธ์ในเกมที่แล้วเล่นเป็นอย่างไรเอ่ยโดนเปลี่ยนตัวออกแสดงว่าเล่นไม่ดีโอเคไม่เป็นไรอะไรครับแต่ว่าเกมถัดไปเดี๋ยวเราต้องลงแล้วนะกับการเจอกับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตครับซึ่งอันดับที่หนึ่งที่ยิงประตูเยอะที่สุดคือเบนเบรตันนะครับผมดีอาร์สของแฟรงก์เฟิร์ตยิงไป สิบหก ประตูโดยการเล่น ยี่สิบเจ็ด แมตช์ครับทุกคนนี่ก็ import จากอังกฤษเลยนะ นั่นหมายความว่าในเกมถัดไปเนี่ยเราต้องลงเลยครับทุกคนอย่างน้อยก็สกัดดาวรุ่งมันหน่อยครับทุกคนไปซ้อมกันก่อน และก็เดินหน้าต่อไปในเกมถัดไปทุกคนกับการเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมในสัปดาห์ถัดไปครับ เอาละครับผมเกมวันนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วงชิงอันดับที่หนึ่งเลยนะถ้าบาเยิร์นชนะได้ก็แซงทันทีครับทุกคน วันนี้ก็ชุดเต็มชุดใหญ่เหมือนเดิมครับอีกสองวันมีเวลาพักน้อยมากครับกับการไปเจอกับเซลติกอีกหนึ่งครั้งครับทุกคนแล้ววันนี้คาดหวังไว้ที่ แปดจุดห้า เรตติ้งครับทุกคนครองบอลให้เยอะกว่าและก็แน่นอนครับจ่ายบอลสำเร็จเจ็ดครั้งครับซึ่งเจ้าขุนน่าจะทำได้นะจ่ายบอลสำเร็จเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับและเกมเริ่มนะครับ ดาวซันโวอย่างเบเมตันดีอาร์สแล้วมาจังหวะนี้มาขุนโอ้โหมันยังแย่งมาได้ครับเจ้าขุนครับบอลมันมาติดเท้าเหลือเกินเบเมตันดีอาร์สฝากมากาลาเกอร์ตัดได้ครับโอซิเมนโอซิเมนมาด้านขวามูเซียล่าเติมมาที่กานาบีแล้วมาที่มูเซียล่าโอ้โหมูเซียล่าไม่เลือกไปเองครับโอ้โหความผิดพลาดอีกแล้วแล้วสกินเนี่ยเอาพลาดไปแล้วมูเซียล่ากระชากไปแล้วลูกนี้โอ้จะขึ้นนำได้ก่อนไหมแต่มูเซียล่าเฮ้ย โอ้มูเซียล่ามีปัญหาการจบสกอร์จริงว่ะโอซิเมน ช่องนี้สวยมากๆและหลุดมาดีมากๆที่โกบองโกบองเปิดย้อนกลับมาไม้ฝากมาตรงกลางแล้วขุนพันธ์ไม่ถึงโอ้โหยังได้อยู่ครับแล้วฝากมาที่ขุนพันธ์พลิกมาเข้าขวาต้องกดแล้วขุนพันธ์ยิงติดเซฟไปโอ้โห เติมขึ้นมายิงประตูแล้วดูโกรธตัวเองเหมือนกันนะลูกนี้ควรจะยิงได้ดีกว่านี้ไหมโอ้แต่จริงมันเข้าเท้าขวาก็หาบอลเล่ก็ถือว่าเซฟได้ดีด้วยเลยครับแล้วเปิดครอสเข้ามาเสาแรกมงที่โอซิเมนเรียบร้อยเลยเป็น หนึ่งศูนย์ จากบาเยิร์นมิวนิกก่อนเลยครับ มาแล้วครับความมั่นใจนี้พกมาหลายๆเกมติดต่อกันและก็ยิงประตูขึ้นนำจ่าฝูงอย่างแฟรงก์เฟิร์ตจนได้ครับโกบองเปิดเข้ามาด้านในมาที่โอซิเมนโอซิเมนฝากมาแล้วจังหวะนี้ขุนพันธ์เติมมาแล้วขุนพันธ์เห็นโอซิเมนซ้ายโอ้แต่ว่าออกซ้ายไปเลยมาที่จังหวะนี้ขุนพันธ์ต่อเข้ามาตรงกลางแล้วมูเซียล่าปั่นขวาติดเซฟเควินแทบอีก ปาดต่อมาแล้วชิงมาขุนพันธ์เอาคืนมาก่อนครับมาที่ขุนพันธ์ ออกไปด้านข้างแล้วเพื่อนคืนมาโอ้มาแต่ละลูกครับเหลือเชื่อ ฝากมาที่ขุนพันธ์ขุนพันธ์ไปเองจังหวะนี้แล้วเห็นด้านบนมีมูเซียล่ามาจังหวะนี้ยิงไม่ดีโอ้ โอ้เหลือเชื่อครับมูเซียล่าหัวเทียนมันบอดขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อน ขุนพันธ์ครับขุนพันธ์ออกไปด้านซ้ายแล้วจังหวะนี้โกมองมาที่โอซิเมนฝากมันมูเซียล่าเรียบร้อยโอ้โห สักทีครับสองศูนย์โอ้โหเอาใจช่วยมัน จังหวะจริงๆนะ แล้วก็ได้จนได้ครับโอ้โหดีใจด้วยมูเซียล่า เนี่ยเป็นกลางรุกที่เรียกได้ว่ามี potential ดีนะการเปิดบอลเนี่ยไม่เคยสงสัยแต่ว่าการจบสกอร์นี่คือถูกตั้งคำถามอยู่เยอะทุกคนเนี่ยยิงประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งอ่ะแบบจ่อๆกว่ามันจะได้ประตูนะ <laughs> ครั้งที่ห้าที่หกอ่ะ ยกออกไปด้านซ้าย เอาตัวรอดได้ดีครับ แล้วมาจังหวะนี้ขุนพันธ์เชื่อมกันไทรอนมิงฝากมาเอาแล้วกาลาเกอร์เสียบอลโอ้โห จังหวะนี้ขอบอลแย่มาก แต่ว่าทดเวลาครบแล้วเลยครับโอ้โหดีนะไม่เสียหายถึงประตูตีไข่แตกกันทุกคน แม่กาลาเกอร์เนี่ย ผมก็เชียร์นะว่าทูเคิลเมื่อไหร่ที่จะ เปลี่ยนคู่หูเราสักทีแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยคงจะต้องอยู่กันยาวๆไปถึงจบฤดูกาลทุกคนซาบิเซอร์คงไม่ได้ลงแล้วเพราะลูกรักจริงๆอะไรครับผมเกมที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าจบกันได้ไม่ยากนะเราชนะมา สองศูนย์ ต่อแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็น่าจะกลับไปสู่จ่าฝูงจนได้นะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกครับนี่ฮะ นำจ่าฝูงได้เรียบร้อยเหนือแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ย คะแนนก็ถือว่าห่างกันอยู่สี่แต้มนะแล้วก็มีเวลาการแข่งขันเริ่มน้อยลงทุกที โอกาสของบาเยิร์นมิวนิกที่จะเก็บแชมป์บุนเดสลีกาก็มีสูงนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อในรอบ quarter final ครับแน่นอนว่าทีมเราเนี่ยเจอกับเซลติกครับส่วนทีมอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นอินเตอร์มิลานเจออาร์เซนอลบียาร์เรอัลเจอเรอัลมาดริดและมิลานนะครับผมเอซีมิลานเนี่ยเขาเจอกับทางด้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคือส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์เอซีมิลานนะแล้วผมคิดว่าน่าจะไปได้ไกลเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะผ่านมาดริดได้หรือเปล่านะมาลุ้นไปด้วยกันนะฮะ เอาละทุกคนไปเดินหน้าต่อไปกับเซลติกครับทุกคน let's go เกมกับเซลติกครับทุกคนในฐานะทีมเยือนยังคงใช้แผนเดิมนะครับผมและก็แน่นอนยังให้โอกาสเดียโลครับเซนเตอร์ตัวขวาเหมือนเดิมนะไม่ได้ใช้ไทรอนมิงแต่อย่างใดซึ่งมาดูครับว่าวันนี้จะ มีข้อผิดพลาดอีกหรือเปล่าครับแต่ว่าเราก็ต้อง เรียกว่าเก็บเลกแรกให้ได้ชนะก่อนครับเลกที่สองเล่นในบ้านจะได้สบายนะ เอาละครับผมกาสโลเซลติกครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกครับทุกคน และก็แน่นอนครับนี่คือรอบ quarter final เลยครับผมถ้าผ่านเข้าไปได้ก็คือรอบรองชนะเลิศเลยครับวันนี้เนี่ยความคาดหวังของโทมัสทูเคิลคือ เก้าจุดศูนย์ เรตติ้งครับโอ้โห เอาแล้วผมมาเกมจะเริ่มแล้วครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมครับผมมา โอไลลี่เปิดไม่ดีแล้วขุนพันธ์ขุนพันธ์ตัดขึ้นมาได้แล้วผ่าบอลขึ้นมาเองแล้วขุนพันธ์ไปเองแล้วขุนพันธ์ฝากเข้าด้านในส่งมาสวยครับแล้วขอกันดีจะจัดเทียบฟองโซเดวี่แล้วเรารอตรงกลางโอซิเมนยิงเสาแรกที่เรียบร้อยเลยโอ้โหมาเร็วเคมเร็วมากครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกฮะ มาเร็วเคมเร็วจะจัดเพราะว่าโอ้โหต้องชมเจ้าขุนครับตัดบอลได้แล้วคือ carry บอลขึ้นมาโคตรเดือดอะ คือใช้เรื่องของสภาพร่างกายที่เรียกว่าฟิตอยู่แล้วเนี่ยลากบอลขึ้นมาแล้วแล้วก็เปิดช่องให้ เพื่อนร่วมทีมได้ดีมากครับ หนึ่งศูนย์ ไปแล้วครับโอซิเมนยิงอย่างต่อเนื่องครับทุกคนเนี่ยครับอย่างที่บอกไปเหมือนที่ผมเคยบอกเลยนะบาเยิร์นมิวนิกต้องมีหน้าเป้าแล้วก็คือมีแล้ว สภาพทีมดีขึ้นเยอะฮะมากันต่อทุกคนเคลียร์เริ่มและก็เคลียร์อีกแบบรวดเร็วครับทุกคนเจ็ดนาที เฮเดนจังหวะนี้อืมช่องนี้ครับตัดมาได้ขุนพันธ์เล่นกันง่ายๆครับกับโคมัน และมูเซียล่าโอซิเมน โคมันครับมาที่ขุนพันธ์ขุนพันธ์กลับไปทางเดิมครับแล้วเคาะกันอยู่จังหวะนี้มูเซียล่าฝากมาขวาแล้วกันดาบี้กดโอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับ โดนเร็วอย่างนี้เซลติก แม่น่าจะหมดกำลังใจดูจากทรง เรียบร้อยทุกคน สองศูนย์ แบบรวดเร็วครับมาเร็วไปเร็วจริงๆครับเซลติก แล้วตัดได้อีกแล้วโอ้โหบันเทิงจะจัดและจังหวะนี้กาลาเกอร์มาสวยมาที่ขุนพันธ์หลุดมาแล้วขุนพันธ์ซ้ายไม่ได้ยิงโอ้โหจ้าโดนเข้าด้านหลังโอ้โห ฟาวตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะภาพช้าตรงนี้ต้องเห็นครับคือเราขุดดินหรือว่ามันแย่ขามา โป๊ะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยคือมันมาขวางอะยังไงก็ต้องฟาวลูกเนี้ยโอ้โห โอ้โหยังไงก็ต้องฟาวจานแล้วสวนมาเบียโลมาที่ขุนพันธ์ตัดได้อีกแล้วขุนพันธ์ตัดได้อีกแล้วจังหวะนี้แล้วไปเองไม่มีคนเข้าได้แล้วขุนพันธ์ฝากมาสวยและชิงไปที่บูเซล่าหักมาโอซิเมนยิงขวาเซฟไปเลย แล้วเปิดขึ้นมาเสาแรกเลือกตรงนี้ขุนพันธ์โฉบมามงแล้วเสาแรกโอ้โหมันไม่เต็มหัวเท่าไหร่และอีกทีนะครับขุนพันธ์ขึ้นมาจังหวะนี้ขึ้นมงบอล เฉียดเฉียดไปอีกครั้งหนึ่งขุนพันธ์มงเข้ามาแล้วจังหวะที่สองจัดจักรยานอากาศโอ้โหเล่นยากอีกแล้วโอ้สภาพครับยิงธรรมดาก็ได้เข้ามาสวยครับฝากเข้ามาตรงกลางแล้วจังหวะนี้จะได้ยิงหรือเปล่าอู้ขุนพันธ์ปั๊มไปให้ไม่ให้ยิงครับ แล้วฝากมาสวยมากๆมูเซล่ากาดาบี้มาที่ขุนพันธ์ขุนพันธ์รอขวาเติมมาแล้วขุนพันธ์ขอบาคูกลับมาบาคูมาที่ขุนพันธ์แล้วกดซ้ายโอ้โหยังไม่ได้ประตู โอ้โห นี่รอบาคูเติมแล้วฝากกลับมาครับกดเต็มข้อแต่มันไม่มุมไงทุกคนแม่มันตรงตัวผู้รักษาประตูฝากไว้ที่ขุนพันธ์ขุนพันธ์บังอยู่ครับในกรอบเขตโทษขุนพันธ์บังอยู่ในกรอบเขตโทษตัวใหญ่ๆขุนพันธ์ออกซ้ายไปให้กาดาบี้แล้วเปิดเข้ามาฝั่งนี้ขุนพันธ์กดซ้ายเรียบร้อยโอ้โหให้แล้วเติมโอ้ยอดเยี่ยมมากขุนพันธ์ โอ้โห เชิงอย่างหนาลูกนี้คือรู้ว่าตัวเองใหญ่และแข็งแกร่งก็เล่นว่าบังอยู่ในกรอบเขตโทษเขาก็ไม่กล้าแย่เหมือนกันนะนี่ครับ ฝากมาแล้วเติมเข้าจุดครับนี่เหมือนเป็นลูกสูตรเลยครับจับและยิงลูกนี้ไม่น่าพลาดแล้วครับ โอ้สวยงามจะจัดครับจับปุ๊บแล้วกดปั๊บเลยเท้าซ้ายของขุนพันธ์เรียบร้อยทำประตูอีกแล้วครับในฐานะ box to box ของทีม สามศูนย์ แล้วในครึ่งแรกถือว่าเละตุ้มเป๊ะเหมือนกันสำหรับเซลติก และโอไลลี่โอไลลี่มาครับซ้อนอยู่สองคนและจังหวะนี้ซ้อนกันอยู่สองคนโอ้ไม่ให้ไปครับบอกเลย แล้วโอ้เตะมุมอีกครั้ง เตะมุมอีกแล้วครับเซลติกเตะไม่พักจริงๆครึ่งหลังเปิดขึ้นมาเสาแรกแล้วมงมาได้ครับขุนพันธ์เอาออกไปก่อนและดีครับ ออกซ้ายไปแล้วขุนพันธ์เติมมาส่งต่อมาสวยๆให้โกมองโกมองฝากเข้าด้านในแล้วโอซิเมนช่องนี้หลุดมาเรียบร้อยไปโอ้โห เหลือจะเชื่อโอซิเมนไม่เข้าครับโอ้โหอุตส่าห์แทงไปแบบสวยงามมากและก็เรียบร้อยครับจบไปครึ่งหลังทำอะไรกันต่อไม่ได้ครับ ไปสกอร์ สามศูนย์ ในครึ่งแรกเลกที่สองผมว่าไม่น่าจะต้องเล่นต่อและเล่นในบ้านด้วยครับน่าจะโอกาสผ่านเข้ารอบรองค่อนข้างสูงแล้วนะ เกมกับเซลติกนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่เราคาดไว้แล้วว่ามันไม่ได้ยากแต่ว่ามันก็ง่ายเกินไปนะแต่ว่าเลกที่สองผมว่าเราน่าจะ ซิมแมทได้อยู่ผมว่าไม่ต้องอาจจะไม่ต้องลุยหรอกเพราะว่าไม่น่าจะสู้เราได้นะเซลติกครับทุกคน แล้วก็แน่นอนครับสองคู่แรกในแข่งไปแล้วคืออาร์เซนอลนะครับผมเฉือนอินเตอร์มา สามสอง ส่วนเราก็ถล่มมา สามศูนย์ อีกสองคู่ก็ยังไม่แข่งนะเดี๋ยวก็ต้องรอกันต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะครับผมในส่วนของการอัพ skill เนี่ยตอนนี้เรามีสิบหกแต้มนะผมอยากอัพในเรื่องของการยิงไกลอะผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยเรามีโอกาสเข้าไปแบบ จุดโฟกัสบ่อยๆแต่ว่าไม่ยิงไม่ได้ทุกคน long shot ต้องดีกว่านี้นะนี่ไงจัดไปทุกคนอีกสามแต้มโอเค ก็ตอนนี้เนี่ย shot power ของเราก็เพิ่มมาเป็นเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะเรียกว่าเป็นชายตีนหนักครับทุกคน เราจะต้องเป็นชายตีนหนักให้ได้อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดมาสายนี่คือบวกสิบเลยเหรอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสายนี้เราสามารถอุ้ยมาได้เลยเหรอ โอเคตอนนี้เรา shot power แปดสิบเจ็ดกันทุกคนโอ้โหยิงกันขี้ระเบิด <laughs> เอาละทุกคนเดี๋ยวทีนี้มาลุ้นกันว่าเราจะมีช็อตยิงสวยๆงามๆหรือเปล่าในเกมถัดๆไปนะสรุปตารางคะแนนกันหน่อยครับใน part นี้ก็ยังคงพลิกไปพลิกมานะสำหรับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมตกมาเป็นอันดับที่สองอีกแล้วโดยโดนแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยขึ้นนำไปเป็นสองคะแนนเหมือนเดิมนะก็ ซึ่งมาว่ากันต่อในเกมถัดไปครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าครับแล้วก็เก็บสามแต้มให้ได้นะซึ่งเราน่าจะได้ลงเป็นตัวสำรองนะครับผมในครึ่งหลังเดี๋ยวมาว่ากันว่าเราจะสามารถเก็บสามแต้มได้หรือเปล่านะ เอาละครับผมสามสิบนาทีครับกับเอาส์บวกครับมา เมสลีเย่เอาเล่นสั้นซะเลยครับเกมนี้ถ้าเขาเสมอเขาน่าจะพอใจมากกว่าเรานะแต่เราไม่พอใจทุกคนเราต้องการสามแต้มนะฮะ แล้วหักข้อมาโอ้โหดีมากครับแล้วจังหวะนี้ต้องร้องอยู่ด้านในครับฝากมาที่หัวกันลงแล้วจังหวะนี้ขุนพันธ์สไลด์บังโอ้โหแต่ว่าทีเขายิงไม่ตรงกรอบนะฮะ ตรงกลางขอบอลอยู่ขึ้นมาเร็วๆทุกคนมาขุนพันธ์ฝากมาสวยครับที่มูเซล่าแล้วจังหวะนี้โกมัน มาที่โอซิเมนยิงขวาแล้วโอ้เรียบร้อยสวยมาก แม่ลงพี่ขุน activated ครับมาแล้วครับลงมาปุ๊บทีมดูดีขึ้นปั๊บคืออันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะผมรู้สึกว่าเจ้าขุนมาเนี่ยมันทำให้ทีมเคลื่อนบอลเร็วครับคือเราวิ่งไปขอบอลวิ่งไปถ่ายบอลให้มันเร็วขึ้นทำให้ทีมมันต้องเร็วขึ้นทุกคนและเราก็เติมเป็น option เสริมด้วยฮะแล้วโอ้โหลูกนี้คือโอซิเมนยิงโคตรคมโอ้ดีมากคาโดน่าแล้วฝากมาเอาเกลฮาร์ดจังหวะนี้เก็บได้แล้วโอ้เชสนี่ โอ้เซนเตอร์ของเรามีปัญหาทุกคนโอ้โหเอาไม่อยู่กันเลยทีเดียวเชียวแล้วเปิด cross มาจังหวะนี้มงเช็ดแล้วเอาบาคูไปสกัดมั่วซั่วไปหน่อยเข้ามาที่ไมเยอร์ฝากมาแล้วขุนพันธ์ต้องกระโดดทิ้งมาก่อนครับเกือบไปฝากมาสวยครับโอซิเมนโอซิเมนมาที่มูเซียล่าแล้วโอซิเมนมามาขุนยิงแล้วโอ้โหบอลตกลงพื้นกลับมาแล้วยิงอีกทีโอ้ยเบสลีเย่นี่คือสุดเกินโอ้โห ขุนพันธ์ขึ้นเบียดเอาแต่ขึ้นวืดกันทั้งคู่ครับทุกคนยังได้อยู่จังหวะสองคอลิน่ามาสุดเส้นหลังจังหวะนี้โดนบีบสองแล้วบีบสองขุนพันธ์เอาตัวรอดโอ้ไม่ไม่ออกด้วยครับ แล้วคืนกลับไปด้านขวาเหมือนเดิม ขุนพันธ์ครับ เอาตัวรอดเก่งมากแล้วออกไปฝั่งนู้นครับโอ้โหช่วยทีมได้อย่างดีเยี่ยมจัดๆฝากมาที่ขุนพันธ์ขุนพันธ์ฝากเข้าด้านในแล้วขอบอลมาที่มูเซียล่ามาขุนพันธ์จังหวะนี้ซ้ายปั่นๆแล้วโอ้โห ยิงซะเลยครับไม่ส่งให้ใครแล้วขุนพันธ์ขอลองซะหน่อยแล้วขุนพันธ์ขอบอลมาครับปั๊มมาได้ฝากตรงกลางแล้วมาสวยๆขุนพันธ์ขอด้านขวาแต่ว่าหมดเวลาซะก่อนกำลังจะโต้กลับเลย ก็ถือว่าลงมาช่วยในครึ่งหลังได้ดีเยี่ยมครับมีโอกาสปั่นแล้วก็ติดเซฟครับรวมถึงช่วยไปไล่บอลครับแล้วก็คุมจังหวะให้ทีมมันดูเสถียรมากขึ้น ถือว่าเห็นภาพเลยครับคือการที่มีขุนพันธ์กับไม่มีขุนพันธ์ทีมดูคนละแบบกันเลยนะ อาจจะมีจังหวะเร็วครับทุกคนแต่ว่าก็มีจังหวะช้าเหมือนกันสำหรับขุนพันธ์ช่วยดึงจังหวะไว้และจ่ายบอลสิบห้าครั้งทุกคนวิ่งไปแปดกิโลสามสิบนาที อะไรครับผมจบกันไปเรียบร้อยเดี๋ยว part หน้าทุกคนน่าจะเป็น part ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น part สุดท้ายหรือเปล่านะครับแต่ว่าช่วงท้ายแล้วแหละกับเจ้าขุนในซีซั่นนี้นะครับกับการที่เราจะต้องไปเยือนทางด้านของเอซีมิลานนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายเดือนสุดท้ายครับกับการเล่นอีกสามนัดของบุนเดสลีกาก็มาลุ้นแชมป์กันว่าเราจะสามารถรับแชมป์ในโค้งสุดท้ายได้หรือเปล่าครับสำหรับบุนเดสลีกาเหลืออีกสามนัดเท่านั้นใครชอบเจ้าขุนอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย